ครับ
ป้าพี่น้อง
อยู่หลังบ้าน
เอาไปเอกโอ๊ต
ไปรวมบนโลก
ไปเอกโอ๊ตมาเมืองน้ำอายดูนี่ ปื๊ดปากคอใหญ่อีหลี
มันหนาขึ้นจากของสาวพน้อยอย่าง แกแก่มีตัวบุอยู่
พี่น้องเอ้ยเบิ่งได้ล่ะข้าเจ้าไปอัน ข้าเจ้าไปว่านแหขามามือนี่ สานี่ล่ะที่เพิ่นสิพาสูบมืออื่นนี่
ยาอีสานทั้งท่านสูครับ
เนี่ยก็
ยาอีสานนึง
เดี๋ยวอีสาหนึ่ง
ครับ
สาพูดได้ล่ะ
สามแม่เพนค่ะ
อะไรครับ
สามแม่เพน
สาแม่เพน
ใช่ค่ะ
ไอ้มันมาซิม มันห่อนเลยดินี่
พ่ออยู่บ่
มาซิม
โอ้ย
น้องคืออยากกินหมู ใหม่ๆมันแต่ตะบายันเป็นมะเร็ง
เป็นดอก
แต่ตะบะไดก็คือซุปเปลี่ยนอยู่เมืองในเดือนนี่ใส่อันหมวกอีหมวกเขาว่าเอามาคือ
พ่อจะมันหนาขึ้นเจ้าครับ
โอ้ย ตาพี่น้องเนื้อหวานแห้งครับ เนื้อหวานแห้งใช้ได้
ขางขา
พี่น้อง ต้มปลาคอใหญ่กับมีเนี่ยนั่นแต่พุ่นกำลังกุ้งอยู่นั่น ต้มปลาคอใหญ่
บักแซลมอนได้ตัวใหญ่กูมูแต่ว่าโยนมาถึงอย่างเดียวตัวก็อีกอย่างนึง
โอ้ย ได้รับได้แล้วบลาแซลมอน กำลังจะซ้อมล่ำพี่น้องกำลังจะมาซิมป่าเป็น
นอนหละจังไป เผาอยู่หลังบ้านอีกสามตัวใหญ่กว่านี้อีก
ตะวัน
อือ
คือจะมันเป็นซิมหมดละคือจะมันกินอะไรเนี่ย มองทีนี้เขาจะว่ามันแสบ
ว่าเลยละ
อืม
มาแต่ตัวบ่ยากเลยล่ะ
เอาก็ไปเขากินน้ำเนี่ยคือกินผู้เดียว
ไก่กินก็นี่ดี
ซ่อมมึงซื้อ
ซ่อม โอ้ยเนาะ
ๆโอ้ยที่หอดเมียข่อย
มันหวานเลยลูกมันมันขนาดมันได้กินตรงนี้
นี่มีอย่างแบบถวานเมื่อวานกันเลย
บ่หวานใจไหนเนาะบางเนี่ยปะนะกูยอมเสียสละสุดโดดลงมาสั่นน้
ผมก็ใส่ไปว่าผมไม่อยากเงี้ยนั่งกระดอกเรียกแค่ อืมมื้อนี้เมนูนี่คือเผาปลาคอแล้วก็ต้มปลาคอ
ำมกปลาซิว
หมกปลาซิว
เอออ๋อปลาใช้มกหมอ
โอ้ยมันไม่ตำป่าแถวนอกมือนี่กระลูกอยู่ดอกว่ามันลงป่ากระไดตำบักหุ่งน้ำแน่
คอนวอยบ่ขึ้นจะเกียร์ตั้งแต่หาโมงเช้าจนบ่ฮอดบ่ายสาม
เนี่ยก่อน
คอนวอยบ่ขึ้นจากหนองจะเกียร์มื้อนี้
ที่
เกียร์ขี้ตมลงบ่
มันหลาย
แม่นเบิด
อาจารย์ก็ว่าเขานอนในหนองนั่นไว้
นอนนี่หลีกำลังลงอีกเพราะว่ามันกำลังหมุนขึ้นตอนนี้
ปลาลูกตุ่ม
นี่มาล่าสุดที่นี่
แม่นมันหมุนขึ้นมันอยู่ในขี้ตม
เอาไปจอบมันกันยำตุ่มแล้วมันกับเขาห้อยตัว
เก็บ
ต้องยำยำอะไรมันไป
ข้าวแม่
ยำ
ข้าวเดี๋ยวถึงบ้านเรานี่
ข้าวเดียวเบิร์ด
เอาจักหน่อยแกงสิอันอันเฮ็ดแล้วบ่ถึงเมนูก็จังสิมานั่งกินร่วมกันซ้อมลำบัดนี้
อืม ไปพี่น้องไปมากเชียงกันครับ
ครับ
อืม
นี่
แก้มปลา
อ่าเอาพี่น้องถ้าเบิ่งคลิปมื้ออื่นเด้อว่าสิม่วนซ้ำใดครับ
ครับ
ครับพี่น้อง
อยู่หลังบ้าน
เอาไปโอ๊ต
ไปรูปบน
ไปโอ๊ตมาเมืองน้ำอายดูนี่ปื๊ดปากคอใหญ่อีหลี
มันหนาขึ้นจากของสาวพนอยอย่าง แกแก่มีตุบุอยู่
พี่น้องเอ้ยเมื่อได้ล่ะข้าเจ้าไปอันข้าเจ้าไปว่านแหถามามือนี่สานี่ล่ะที่เพิ่นสิพาสูบมืออื่นนี่
ยาอีสานยังทันสุดครับ
เนี่ยก็
ยาอีสานนึง
เดี๋ยวอีสาหนึ่ง
ครับ
สาผู้ใดล่ะ
สามสามแม่เพนค่ะ
ได้ครับ
สามแม่เพน
สาแม่เพน
ใช่ค่ะ
ไอ้มันมาซิมมันห่อนเลยดินี่
ก่อนดีกว่า
ซิม
โอ้ย
น้องคืออยากกินหมูใหม่ๆมันแต่ตะบะยันเป็นมะเร็ง
มีเป็นดอก
ตะตะบะได้ก็คือซุ้มเปลี่ยนอยู่เมืองในเดียนนี่ใส่อันหมวกอีหมวกเขาว่าเอามาคือ
ว่าจะมันหนาขึ้นเจ้าครับ
โอ้ย
ตาพี่น้องเนื้อหวานแห้งครับเนื้อหวานแห้งใช้ได้
ขางขา
พี่น้องต้มปลาคอใหญ่กับมีเนี่ยนั่นแต่พุ่นกำลังกุ้งอยู่น่ะต้มปลาคอใหญ่
บักแซลมอนได้ตัวใหญ่กูมูแต่ว่าโยนมาถึงอย่างเดียวตัวก็อีกอย่างนึง
โอ้ยได้รับได้ไหมบลาแซลมอนกำลังจะซ้อมล่ำพี่น้องกำลังจะมาซิมปลาเป็น
นอนหละจังไปเผาอยู่หลังบ้านอีกสามตัวใหญ่กว่านี้อีก
ตะวัน
อือ
คือมัน